ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ Alive-A Channel กันอีกแล้วนะฮะวันนี้รีวิวพี่ไผ่ Mannendake ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะจะมีอะไรเพิ่มเติมสเต็ปการเล่นเป็นยังไง Onmyoji เป็นยังไงไอทงไอเทมและสกิลเป็นยังไงมามาดูกันในคลิปนี้เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะสกิลแรกนะครับเป็นสกิลติดตัวนะครับสกิลเนี้ยก็คือถ้าเกิดทุกๆครั้งที่เขาย่างก้าวนะฮะจะมีการสะสมเกจสีเหลืองๆนะอยู่ใต้เลือดนะครับถ้าเกิดว่าเกจเต็มเนี่ยจะทำให้อาวุธเรืองแสงขึ้นมาและการโจมตีครั้งถัดไปจะเป็นการโจมตีที่เพิ่ม damage มากขึ้นแล้วก็ heal ด้วยนะครับผมสำหรับสกิลแรกนะฮะเป็นสกิล passive เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าอัพไปแล้วเนี่ยเมื่อทำการโจมตีฮีโร่เป้าหมาย creep หรือว่าอะไรก็ตามนะครับจะทำให้การโจมตีของเขาเนี่ยทะลุ defense ทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เป้าหมายจะติด debuff อันนี้นะครับนาน สี่ วินาทีเออสูงสุด ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็สกิลต่อไปนะครับสกิลที่สองสกิลนี้ก็เอาง่ายๆเลยนะฮะเป็นสกิลแทงไม้จิ้มฟันนั่นเองสกิลนี้นะครับผมเหมือนเดิมนะฮะแทงครั้งที่หนึ่งโดนเป้าหมายจะทำให้ครั้งที่สองเนี่ย cooldown เร็วขึ้นแล้วก็ระยะไกลขึ้นนะครับความแรงเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าครั้งที่สองยังแทงโดนอีกนะครับครั้งที่สามเนี่ยจะทำให้สกิลไกลขึ้นแล้วก็ติด stun แล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าแทงโดนเนี่ย cooldown จะลดลงอย่างมหาศาลเลยนะคุณผู้ชมต่อไปสกิลที่สามนะครับผมสกิลนี้นะฮะจะเป็นการพุ่งนะฮะทะลุทุกอย่างในเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกำแพงนะฮะภูเขาป้อมป้อมใหญ่ทะลุทุกอย่างเลยนะทะลุ creep ทะลุฮีโร่นะครับผมเมื่อทะลุเนี่ยจะทำ damage นะครับสำหรับในส่วนของ creep แล้วก็ฮีโร่นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น tower ไม่ขึ้นนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าพุ่งไปทะลุ creep นะครับผมจะทำให้ cooldown ลดลงอย่างเร็วมากๆเลยคุณผู้ชมพุ่งใส่ creep แล้วพุ่งใส่ฮีโร่โอ้โหเป็นอะไรที่ combo โหดมากๆนะฮะอืม ต่อไปนะสกิล ultimate นะครับสกิลนี้ได้ buff มาเพิ่มด้วยนะเวลากดใช้นะครับผมจะต้องไม่โดนฮีโร่ตีนะครับจะต้องไม่โดนฮีโร่ตีนะแต่ถ้าโดน creep ตีกดกระโดดขึ้นบนกำแพงได้นะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่โดนโจมตีปุ๊บไม่โดนฮีโร่โจมตีปุ๊บมันจะสามารถกระโดดขึ้นกำแพงได้คุณผู้ชมพอเวลากระโดดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนที่เรากระโดดนะครับเราไม่ได้โจมตีใครเลยหรือไม่ไม่มีใครคือไม่ได้โดนโจมตีเลยนะหรือว่าเราไม่ได้ไปโจมตีใครเขานะครับมันจะทำให้เราหายตัวไปจากฉากเลยคุณผู้ชมหายไปเลยแต่เราจะอยู่บนกำแพงศัตรูที่อยู่ใกล้ๆจะเห็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของพี่ไผ่เท่านั้นนะครับอยู่บนหัวเออแต่ถ้าเกิดว่าเราตี creep อยู่ตีตี creep อยู่ตีพวกมอนอยู่นะฮะแล้วเราใช้ ulti นะฮะใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าการที่เรากระโดดขึ้นไปบนกำแพงจะทำให้เปิดเผยนะครับทำให้ศัตรูมองเห็นเราได้นะแล้วก็ตอนที่เราอยู่บนกำแพงเนี่ยเราสามารถโดนโจมตีได้นะครับแต่ว่ามันจะมี barrier เพิ่มขึ้นมาให้เออก็คือเราจะตายช้าลงถ้าโดนตีบ่อยๆหรือโดนใช้สกิลโดนบ่อยๆเราก็จะร่วงจากกำแพงเหมือนกันนะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรากระโดดข้ามกำแพงจะเป็นการใช้สกิลที่สกิลที่สามนะฮะไอ้สกิลทะลุของเราอ่ะจะเป็นการเลือกกำแพงอันต่อไปที่เราจะกระโดดไปนะครับจะมีระยะให้เราเลือกอยู่กระโดดไปปุ๊บมันก็จะกระโดดข้ามกำแพงไปเลยนะคุณผู้ชมสามารถใช้ติดต่อกันได้สี่ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าหมด สี่ ครั้งแล้วเนี่ยต้องรอ cooldown นะมันจะมี cooldown reload ขึ้นมาเหมือนกันนะ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราเล็งเป้าหมายได้แล้วนะฮะเราจะเล็งเป้าหมายไปที่พื้น มันจะทำการกระโดดลงไปที่พื้นนะครับ ในวงกลมเนี่ยที่เราเล็งไปจะทำให้เป้าหมายที่อยู่ในวงกลมนั้นโดน slow แล้วก็โดน damage นะครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในปัจจุบันอัป patch ล่าสุดก็คือ เวลาเรากระโดดลงไปแล้วเนี่ยไอ้ barrier ที่เราได้มายังคงอยู่นะครับคุณผู้ชมคงอยู่ สามจุดห้า วินาทีทำให้เราเนี่ยถึกทนขึ้นมาก โดดลงไปแล้วไม่แห้งกรอบนะฮะคุณผู้ชมสามารถบวกได้ต่อเนื่องนะ อันนี้ก็คือผลดีแบบดีมากๆเลยจากพี่ไผ่เป็นตัวที่บางมากเวลากระโดดเข้าไปเนี่ยอาจจะโดนกระทืบตายหรือแม้แต่กระทั่งโดดเข้าไปใส่ carry เราอาจจะตายเองแต่คราวนี้นะฮะบอกได้เลยว่ามาสิครับเลยนะฮะ <laughs> นะฮะไปดูในส่วนของไอเทมกันดีกว่านะฮะไอเทมเนี่ยผมขอแก้แล้วกันนะฮะไม่ได้ใช้อย่างนี้สักเท่าไหร่นะฮะคือไอเทมชิ้นที่สองนะครับผมจะเป็นเคียวไปเลยนะฮะแล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมานะครับผมถึงจะออกเป็นรองเท้าคือเนี่ยสามชิ้นแรกยังไม่มีรองเท้านะพี่ไผ่ยังไม่จำเป็นต้องใช้รองเท้าขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไอเทมชิ้นต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของดาบอันนี้นะครับผมดาบสีทองสีส้มเออแล้วก็คราวนี้นะครับหลังจากเนี่ยไอเทมชิ้นถัดไปนะครับคุณผู้ชมก็เลือกเอาว่าจะถ้าศัตรูมีตัว heal นะครับให้แนะนำให้ออกดาบเจาะเกราะม่วง ถ้าไม่มีนะครับให้ออกดาบเจาะเกราะแดงนะครับอ่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปอัปเกรดรองเท้านะฮะนะครับผมแล้วก็ถ้าเราเลือกสองไอเทมนี้ได้แล้วเราก็ดูฝั่งตรงข้ามนะครับว่ามีตัวบางเยอะหรือว่าเกมเรานำก็ออกเป็นตัวนี้ต่อเลยนะครับเออเป็นธนูตีแล้วติดคีโบะหัวแตกขี้ขาดเลยนะครับส่วน Onmyoji ของผมก็เป็นตัวนี้นะฮะ Mannendake ง่ายๆเลยนันใหญ่สุดคือพี่เสือนะครับทำให้เราโจมตีติด stack บนศัตรูนะครับถ้าเกิดว่าโจมตีครั้งต่อไปเสือขย้ำทำให้โดน damage แรงขึ้นนะอันนี้จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะ สิบสองจุดหก อันนี้ก็จะเป็นการลด cooldown แล้วก็อันนี้จะเป็นการเจาะเกราะส่วนอันนี้ผมเลือกเป็นอันนี้นะทำให้ผมเนี่ยวิ่งไปตุ๋ยไวขึ้นไปลาดพวก object ไปตุ๋ยป่าไปฟาร์ม buff อะไรของเขาได้ไวขึ้นนะครับผมก็จะเลือกเป็นอันนี้นะก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่โดนโจมตีหรือไม่ได้อยู่ใน fight นะครับจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นอืมนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นเพิ่มเลือดธรรมดาอันนี้ถ้าเกิดว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะโดนโจมตีแรงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ spell ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น Flash นะครับผมแล้วก็ Smite ตัวสีทองนี่เองนะฮะแล้วก็ Flash แค่นี้เองครับคุณผู้ชมจบไปแล้วนะฮะ skin ก็เหมือนเดิมนะครับก็ยังมีเท่าเดิมยังไม่มีอัปเดตเข้ามานะฮะบอกได้เลยว่าเท่ทุก skin นะฮะผมมีหมดเลยยังไงขอบคุณผู้ชมมากๆไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay ว่าจะเดือดโหดแค่ไหนบอกได้เลยว่าพี่ไผ่เนี่ยผมเล่นมา สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ตาแล้วฮะคุณผู้ชม <laughs> อัตราการชนะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะโหดแค่ไหนไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละคุณผู้ชม skill แรกที่ผมอัพก็คือ skill ที่สอง skill นี้แทงปลาไหลแทงไปแล้วจะทำให้เราได้ damage แล้วก็แทงปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มหลอดเหลืองขึ้นค่อนข้างเยอะทำให้เราเนี่ยได้ heal ด้วยคุณผู้ชม แล้วก็ติด stun ด้วยนะในสำหรับครั้งที่สามดูนะคุณผู้ชม เปิดมาต้องรีบฆ่าเลยดูนะฮะว่าจะตายภายในกี่วิ โอ้โหเร็วมากเพื่อนช่วยอย่างนี้ก็เร็วเลยนะ ไม่ถึงสี่สิบวิหรือเปล่า สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบสองวิอ่าแล้วเราก็ไปเลยครับผมไปเวทเล่นไผ่ต้องเวทนะฮะดูเลยนะครับว่าฝั่งเขาออกมาทางไหนเนี่ยด้านล่างออกมาก่อนแสดงว่า buff ล่างยังไม่โดนฟาร์ม เราก็ต้องรีบเลยนะคุณผู้ชมเพื่อที่จะ ให้ฝั่งตรงข้ามเขาเสียเปรียบการเล่น ป่าไผ่นะเราต้องทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียเปรียบแล้วทำให้เราได้เปรียบการที่เราได้ creep ของเขามาก่อนเนี่ยทำให้เราเนี่ยเลเวล ก็ปกตินะเลเวลเราไม่เท่าไหร่แต่ว่าจะทำให้เขาเนี่ยไม่มี ป่าไปฟาร์มนะทำให้ป่าเขาเนี่ยเล่นยากขึ้นเออ แล้วเกิดเขามาแก้เราอาจจะได้ kill เขาด้วยซ้ำ นะครับเราก็ต้องลุยก้อน ตีไปกับไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมนี้ตีเข้าไปตีเข้าไปอย่ายืนเฉยๆนะเล่นพี่ไผ่เวลาตี creep อย่ายืนเฉยๆเนี่ยฮะหลอดสีเหลืองจำเป็นมากๆดูนะ ปั๊บไปนะเห็นไหมเลือดเด้งขึ้นนะครับทำให้เราถึกขึ้น ฟาร์มได้ยาวนานขึ้นเออนี่คือเหตุผลที่ทำไมผมไม่เล่นเล่นไผ่ไม่ค่อยกลับบ้านอ่าใครนินอยู่ตรงกลางนะอย่างนี้เราก็เคลียร์ป่าเขาได้หมดเลยทำให้เขากลับมาอีกทีไม่เหลืออะไรที่จะให้ฟาร์มแล้วนะ เราต้องรีบนะคุณผู้ชมตอนแรกๆก็ถ้าดูจังหวะแล้วไม่ต้องบวกก็ได้นะเราอยู่ในพื้นที่เขาวาร์ปกลับบ้านเลยดีกว่าอ้าวใครนินมาหาคีไม่เจอ เอ้ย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 วืด <laughs> ไม่ได้กินนะครับไม่ได้กินนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วเราก็รีบมาฟาร์มด้านบน ให้รวดเร็ว นี่นะฮะฟาร์มเข้าไปฟาร์มเข้าไปตีเข้าไปอย่ายืนเฉยๆ skill สองใช้ทะลุ creep เนี่ยจะทำให้ cooldown ลดเร็วแล้วก็สไลด์ไปเรื่อยๆนะการสไลด์เนี่ยเหมือนกับการที่เราเดินปกติเลยคุณผู้ชมแต่ว่ามันเป็นการเดินที่เร็วมันทำให้มันทำให้หลอดสีเหลืองของเราเพิ่มขึ้นมา ได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน เนี่ยนะแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้ buff มาทำให้ skill วิไผ่เนี่ย skill แทงเนี่ยแทงไปแล้วหลอดสีเหลืองไม่ขึ้นคราวนี้ขึ้นมาก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ อะไรด้านบนยังไงเอ่ยโอ้โหเลือดเต็ม max เลยเราจะยัดไหม ต้องยัดแล้วแหละ ดูก่อนสิเฮ้ย นี่ฮะเราต้องเดาไม่ต้องเดาหรอกเราก็ต้องเล็งดีๆนะฮะว่า creep ของเขากับของเราเนี่ยมันจะเกิดเราต้องอ่าน map ดีๆไป เมื่อกี้ผมกะว่าวิ่งมาเช็คเฉยๆนะ แต่ผมเห็นนะด้านล่างของเรามันกำลังจะ spawn ขึ้นมา เราก็มาเอานะครับ นี่เขาไม่กล้าสู้กับเราด้วย อืม แรกๆไคนินยังทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว โอ้โห อย่างนี้เรากิน กินป่าเขาหมดเลยนะ ไม่มีที่ฟาร์มเลยนะ อย่างเงี้ย เนี่ยเราเอาให้หมด คราวนี้เราวิเคราะห์ง่ายๆเลยคุณผู้ชม เขาจะต้องไม่ฟาร์มล่างแน่นอน ไม่มากวนเราแล้วแหละด้านบน เพราะว่า ไม่งั้นเลเวลเขาไม่ได้นะ เขาก็ต้องไปฟาร์มล่าง คือถ้าผม ผมเล่นแบบเอาเป็นเอาตาย ผมอาจจะไม่ปล่อยให้เขาได้ฟาร์มล่าง ผมอาจจะไป อ่า gank ล่างต่อเลยก็ได้นะ บอกเพื่อนให้ไปรอ gank ล่างอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ให้ไคนินเกิดนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ ไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะ <laughs> มีน้อง เอ่อ ช่องเน็ตโมเอะเลวมาเล่นด้วยนะ เป็น top lane เอาเลยฮะ น้องเน็ตยังไงครับ ยังไงฮะ จังหวะนี้ต้องบวกแล้ว first blood จะได้หรือเปล่า stun ไป โอ้โห มันถึกจริง มันถึกจริงแวม เอ้า นึกว่ามันจะหนี มันสวนเฉย สวนก็แตกสิครับ โอ้ น้องแตกเหมือนกัน โอ้ มันสวนเฉยคุณผู้ชม เอาละฮะ object ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะ กับการทำเกม object เราต้องเอาเลยนะ คุณผู้ชมอย่าให้มันพลาด โอ้โห ด้านล่าง ไม่เป็นไร ถือว่าเราทำตรงนี้นะครับ ให้มันได้ กันทั่วหน้า คือตรงนี้มันได้เลเวล แล้วก็ได้ในส่วนของการ regen เลือดกันทั้งทีม ทำให้ทีมเราได้ยืนนานขึ้น กลับบ้านยากขึ้น โอ้โห แล้วเราก็เลเวลหกแล้ว มาขอหน่อยสิ มันมีคนห้าวอ่ะ ผมเห็นละ ข้างล่างเนี่ย ชินเนี่ย เห็นละ เห็นแล้ว คุณผู้ชมดูนะครับ โล่ที่เรามีอยู่ มันทำให้เราถึกมาก ดู ปั๊บ ปั๊บ เนี่ย รับป้อมสบายๆ จากแต่ก่อนนี้แห้งเลยนะ แต่ก่อนนี้โดนป้อมไปสามทีเราตายเลย คราวนี้เนี่ย เราโดดไปรับป้อมได้สองครั้งนะครับ ถึงจะเข้าเลือด อย่างนี้ชิลเลยคุณผู้ชม buff มาเนี่ยทำให้แบบ Mannendake กล้าเล่นมากขึ้นนะ แล้วก็โหดขึ้น คือมันทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะปิดฮีโร่ได้ง่ายขึ้นจากแต่ก่อนนะ ที่เราแบบโอ้โหเลือดแค่นี้ เลือดมันเหลือเต็มหลอด เราจะไม่เอาแน่นอนถ้ามันอยู่ในป้อม คราวนี้มีโอกาสที่เราจะทำเกมอย่างนั้นได้สูง นะ ตอนนี้ทีมเราสี่ต่อสอง ผมคิวไปสองศูนย์แล้ว มาเรื่อยๆ คุณผู้ชม มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ แทงเข้าไป ไอปีศาจล่มตาเดียว แทงเข้าไป อืม แทงเข้าไป แล้วก็นี่นะครับ บัฟปลาหมึกเกิดมา ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเหลียวแล ผมเอาเองเลย อ่า มีฮาคุโระมาช่วยตี ดีเลยครับ ตอนนี้นาทีที่ห้าแล้วนะ เราต้องรีบเคลียร์ ผม ผมดูไม่ชัด เออ นาทีที่ห้า ต้องรีบเคลียร์นะ จะได้แบบปลาหมึกจะได้เกิดสามตัว ปล่อยกลางไปเลยนะฮะ เลือดเขาเหลือน้อยด้วย เราจะยัด เฮ้ย ผมเห็นไคนิน อุ้ยไคนินแรงมาก เอาไม่ทันช่วยไม่ทันจริง โอ้แทงว่าวด้วยผม คือพี่ไผ่ข้อเสียอย่างหนึ่งเลย skill มันสั้นแล้วก็ ต้องฝึกให้ชำนาญนะ ถ้าเกิดเราแทงว่าวเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมมันไร้ประโยชน์ทันที แทงว่าวเนี่ย cooldown จะนาน แล้วก็เราไม่สามารถทำ damage ได้ต่อเนื่อง เพราะงั้นเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้ผมพังด้วยนะฮะ คือแต่แต่จริงๆอ่ะก็มีโอกาสที่จะได้ kill ยากด้วยเมื่อกี้ที่ที่ผมโดดลงไป คือโดดไป damage ไม่ได้เลยไม่โดนแล้วก็แทงว่าวด้วย เพราะฉะนั้นถอยดีกว่า ดีที่เราปล่อยปลาหมึกไปทำให้ฝั่งเขาต้องมากัน แต่ว่าด้านบนก็ได้ฟาร์มไปนะ ไม่เป็นไรครับ ไอตัวแวมนี่มันต้องโดน ต้องโดนอีกแล้วแหละ ผมว่านะ โอ้ยห้าวเหลือเกิน ห้าวเหลือเกิน เดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน มาสิ มาให้พ่อแทงหน่อยสิ อ้าว แฟดหนี แฟดตรงนี้ก็จบสิครับ ยังไง อืม แตก แตกไปแวมอัพ อัพใหม่นะ ผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะ แวมผมเล่นไม่เป็น แต่ที่รู้ๆคือถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย ผมอาจจะตายเองเลยนะ จริงๆ เจอแวมแล้วเลือดเขาเต็มขนาดนี้ผมไม่กล้าสู้นะ แต่ตอนนี้คือไม่ค่อยกลัวแวมเท่าไหร่แล้วนะ เป็นแต่ก่อนเนี่ย บางทีเลือดเขาเหลือครึ่งหลอดแล้วผมไปตีเขาผมตายเองเลยนะ มันดูดเลือดแรงมาก passive มันอะไรไม่รู้เยอะแยะสลง slow แบบโหเอาละฮะตรงกลาง มา อืมถึก เรามันถึก เรามันถึกโหโดน โดน ulti ไคนินเนี่ย เลือดผมยังไม่ลดเลยนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ คือแบบไคนินที่ว่า damage จ๋าๆแล้วนะ เจอพี่ไผ่เข้าไปเนี่ย เรียกได้ว่าผมเลือดไม่ลดเลยนะเมื่อกี้ อุ้ยโอ้โหแต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยแห้งแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหต้องแฟดหนี นะ บางทีเราก็ต้องใจเย็นบ้าง kill ไป สี่ศูนย์ แล้วนะครับ จังหวะนี้ ทีมเราเป็น หกต่อสาม เอาละปลาสามหัวเกิดอีกแล้ว เราต้องรีบปิด คือมันเป็นปีศาจสามหน้านะ <laughs> แต่ผมหาภาษาไทยมันเรียกว่าปลาปลาสามหน้าอะไรก็ไม่รู้ จริงคือปีศาจหน้ากากอะ ตรงนี้เราต้องเอานะ มันจะมีแค่สองตัวเท่านั้นนะครับในเกม เกมหนึ่งจะมีแค่สองครั้ง แล้วก็ ตัวที่หนึ่งเนี่ยเกิดนาทีที่สาม สามกว่านะ เฮ้ย มา เฮ้ย ไอ้นั่นมันวาร์ปปล่อยมันวาร์ปไป อ้าว ไม่มีเพื่อนแล้ว มา มาให้แม่แทงหน่อย อืม อืม ยังไง จะหนี จะหนี ยังไง โอ้ เรียบร้อยแตกนะครับ เนี่ยฮะ buff จากปลาที่ผมบอกกำลังจะบอกเมื่อกี้ ก็คือมันมีอยู่สามอย่าง สีเขียวเนี่ยทำให้เราวิ่งเร็วแบบเร็วจี๋เลยนะ สีแดงทำให้เราเพิ่มเกราะ ก็คือได้โล่ดูดซับ damage สีขาวๆเหมือนตอนที่เวลาเราใช้ ulti แล้วโดดลงมานั่นแหละ แต่สีม่วงเนี่ยคือดีมาก สีม่วงถ้าเกิดว่าเลือดเขาใกล้ตายนะ มันจะทำการโจมตีแบบ True Damage ทันทีแบบเมื่อกี้ที่เห็นไหมครับ เด้งเข้าไป หนึ่งพัน กว่าทำให้แวมตายทันที คือมันเหมือนเป็นแบบ skill ของอิบารากิโดจิแบบ auto อุ้ยด้านล่างสองตัวใกล้ตาย มา สามวิ สองวิ หนึ่งวิ ชินนะครับ ผมเห็นอยู่นะ ผมเห็นอยู่นะ ด้านล่างเมื่อกี้ เอ้า เอ้า ช้า จับคนช้าหนึ่งนาย หกศูนย์ ไปแล้วจังหวะนี้ เรียกได้ว่าเกิดสุดๆนะครับสำหรับ Mannendake คือถ้าเกิดว่าเขา snowball ได้เนี่ย ไม่มีอะไรหยุดอยู่เลยนะ kill ได้อย่างเงี้ยไม่มีตัวไหนหยุดอยู่แล้วนะ นอกจากว่าทีมเราจะแบบเล่นแบบประมาทจริงๆ ส่วนใหญ่เนี่ย เวลาที่ไผ่เนี่ย kill ได้เยอะๆ ทีมจะค่อนข้างเล่นประมาทนะ แบบว่าไปยัดในป้อมไปสู้แบบทำให้ทีมแพ้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ไม่ใช่ตัว late แบบคิโดมารุอ่ะ ถ้าเป็นคิโดมารุเนี่ยมันยังพอแบก late game ได้ แต่พี่ไผ่เนี่ยแบกไม่ได้เลยนะ ต้อง snowball แล้วรีบจบให้ไวที่สุด ป่ะ เป็นวิถีนินจาของแท้ฮะ ไม่สามารถที่จะแบบหนึ่งสอง หนึ่งต่อสามอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งต่อสองไม่ได้นะ คือถ้าจะหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามต้องแบบเลือดเขาต้องเหลือน้อยด้วย มา แต่ถ้าเป็นคิโดมารุเนี่ยมันสู้ได้ไง skill มันแบบ เอ โอ อี แต่ตัวเนี้ย skill มันเป็น burst damage ทำไปเรื่อยๆนะ ปลาหมึกได้มาแล้วครับตัวที่สอง อย่าให้ว่างนะ object อะไรก็ตามเราเห็นแล้วอย่าให้ว่าง ตีไปเรื่อยๆ อืม อืม กิเลนฟงกิเลนไฟอะไรเก็บให้หมด จริงๆ อันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมฟาร์มน้อยด้วยนะ ปกติเนี่ยฟาร์มเยอะกว่านี้อีกนะ อันเนี้ยคือเรา gank เยอะเหมือนกันนะ kill ไปหกตัวแล้ว เนี่ยพวกตัวแยกๆเงี้ยเราเล็งไว้เลยคุณผู้ชม เห็นใน map ปุ๊บ ตัวแยกๆอ้าวมันแยกไปอยู่ด้านล่างอย่างนี้เราปล่อยปลาหมึกแล้วเอาโอโรจิดีกว่าครับ เอาละฮะ เออโดนยกไม่เป็นไร มี trick อีกตอนนี้ด้วยนะ คือตอนนี้พี่ไผ่อะได้ buff ในส่วนของโล่ ถ้าเกิดว่าบางทีอะเราต้องการที่จะรีบเอาโอโรจิแล้วเราต้องเปิดก่อน เราก็ใช้ ulti ก็ได้นะ แต่อาจจะแย่หน่อย <laughs> เพราะเราจะไม่มี ulti ใช้ เอา ulti แล้วเอา buff โล่ไปตีโอโรจิก็ได้ อ้าวชินนะฮะไปตีปลาหมึกอยู่คนเดียวเพื่อนวิ่งมาตรงกลาง อ้าวไม่มีใครรู้ เล็งรอเลยครับ รอเลยครับ มันต้องมาช่วยเพื่อนแน่ๆ จังหวะนี้แบะแบะแบะเรียบร้อยสามทีตายแล้วเพื่อนเหลืออีกสองตัว ไม่มีชินมาช่วยแล้วครับ ไปยังไงแทงหายไปไหน อืมไคนินยังไงอุ้ยไคนินเวลามันปัดแล้วเราชนกำแพงนี้เราติด stun ด้วยนะคุณผู้ชม น่ารำคาญมาก เป็นตัวที่น่ารำคาญมาก แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าไคนินไม่ได้เกิดนะ ป่าโดนทะลวงเละขนาดนี้ เนี่ยแวมนะ เมื่อกี้ไม่ยอมมาช่วยเพื่อน ไปดันบนเฉย แม่แต่ว่ามันดันเข้าไปยากเหมือนกันนะ มันมีตัวเคลียร์ creep ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมตี object หน่อยละกัน เวลาเราได้โอโรจิแล้วเราอย่าเหลืออะไรให้เขามาฟาร์มได้อีกนะคุณผู้ชม โอ้ยมงติดกำแพง <laughs> โอ้ยเบอร์นะ มงติดกำแพงรีบไปหน่อย อ่ะเคลียร์ creep ล่าง ตรงกลางเขามีการดันเพิ่มขึ้นมา เราก็ดูดูใน map ไว้ก่อนนะคุณผู้ชม อ่ะจังหวะนี้เราดูเลย มีคนจะตายละอ่ะไปเลยครับ อันนี้มันตายอยู่แล้วไม่ต้อง ไปนี่ไล่ตัวข้างใน อ้าวใช้แฟลชไปแล้วด้วย เรียบร้อยเสร็จเราชินยังไงครับ ชิน โอ้โหเลเวล โอ้โหน่าสงสารชินมาก เรียกได้ว่าไม่เกิดแล้วนะชิน คือตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยถ้าชินเกิดเกิดเนี่ยลงกระโดดลงไปเอาชินเนี่ยผมก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ buff ulti เข้ามาทำให้เรากล้าตัดสินใจมากขึ้นไม่ไม่ค่อยกลัวเหมือนแต่ก่อนแล้วมีโล่เยอะเลย เอาละฮะ ดันกลางตีเลยดีกว่ามีคนกันแค่สองคนแล้วไม่มีตัว damage แรงๆด้วยชินก็ตีไม่แรงดูดิ ยิงพระยังไม่เข้าเลยอ่าเรียบร้อย ด้านบนคือเนี่ยเขาไฟไฟกันเราก็ไปตุ๋ยป้อมนะคุณผู้ชมเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าตัวเราเนี่ยมันมันเป็นตัวปิดอยู่แล้วไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกตอนแรกๆก็ได้ฮะเอาละฮะบวกกันชินคิวได้ไหมปึ้ง อืมอืมอืมอุ้ยยังไงยังไงหมั่นเขี้ยวยังไงโอ้โหโดนโดดลงไปกลางดงเมื่อกี้หน้าเหวอเลยนะคุณผู้ชม โดดลงไปทีนี้ตับแทบแตกเลยนะ อ้าวใครนินใครนินเอ๊ะอ้าวสไลด์มาด้านหลังไม่ได้กลับบ้านแล้วแหละจังหวะนี้เรียบร้อย สิบศูนย์ ยังเดือด ยังเดือด โอ้โหเท่จริง skin ที่ผมใช้ก็โคตรอืมโคตรเท่ด้วย นะฮะ ตีไปเลยฮะเป็นตัวที่ตีป้อมแรงมากๆอีกตัวเหมือนกันนะครับ อ้าวตรงกลางมีคนห้าวขอหนึ่งสองสามนะครับไม่รอด ยังยังแวมยังไม่กลับบ้านยังไม่กลับบ้านโอ้โดนฮาคุโระยิง อ่ะตีไปเรื่อยๆปลาหมึกกำลังจะเกิดเดี๋ยวเอาปลาหมึกก่อนละกันนะคุณผู้ชม ตัวที่สามจะทำให้ทีมเราโจมตีแรงขึ้นทั้งทีมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โหดมากบัฟปลาหมึกเป็นอะไรที่ ดีมากแล้วมันไม่หายไปด้วยนะ เรียบร้อย คือแต่บางทีก็ ไม่เสมอไปนะบางทีเราได้บัฟปลาหมึกครบสามอันได้ object ทุกอย่างก็แพ้ก็มีนะ เหมือนทีมเราโยนโยนหรือว่าแบบเข้าโดนเขาดักหรือว่าเขาเกิดอะไรอย่างเงี้ย รองเท้านะใช้เป็นอันนี้นะครับผมซื้อผิด <laughs> เออใช้เป็นเพิ่มพลังโจมตีนะแต่เราก็ดูดูสถานการณ์เกมด้วยถ้าเขาแบบมี ซี ซี เยอะแบบเยอะจัดก็อาจจะเปลี่ยน หรือว่า แต่อันถึกเนี่ยผมไม่ได้ออกแล้วนะ แล้วแต่สถานการณ์นะคุณผู้ชม แหวมยังไงครับเพื่อนไม่อยู่หนูร่าเริงนี่ไงล่ะเพื่อนไม่อยู่หนูร่าเริง ตีเท้าดีกว่าจ้าโอ้โหมีคนรู้ด้วย เนี่ยเวลาหลอดเหลืองเต็มนะตีเท้านอกจากแรงขึ้นด้วยแล้วยังได้เลือดด้วยนะ เราไม่ต้องกลับบ้านเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมดูนะตีเด้งเลือดปั๊บสี่ร้อย อย่างโหดโอ้ยโอ้ยโอ้ยจบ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 เรียบร้อย จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Mannendake ป่าอัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบ ซีซั่น สิบสาม by Alive-A Channel นี่เป็นไงล่ะ Wild Hunt นะฮะ ระดับสูงสุดแบบโหดสุดๆเออ เอ็ม วี พี ด้วย ชงเชงชงเชงชุง โคตรเท่ เรียบร้อยจบไปเป็นที่เรียบร้อยเรามาดูไอเทมกันนะคุณผู้ชมโอ้สิบห้าจุดเก้า kill ไปสิบสองตายศูนย์นะครับ assist หนึ่ง อ่าอันนี้นะฮะก็เป็น damage ที่ทำได้ทั้งป้อมแล้วก็ damage โดยรวม ทำสูงสุดเลยเหรอโอ้โห นะฮะจบไปเป็นที่เรียบร้อยยังไงขอบคุณคุณผู้ชมมากๆที่มาติดตามรับชมรับฟังยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ